แอนนายินดีรับสภาพจำคุกหนึ่งร้อยปี เพื่อนเผยสภาพจิตใจล่าสุด จากประเด็นที่แอนนาวรินทร์วัดสัง ถูกจับกุมในข้อหาฉ้อโกงประชาชน หลังผู้เสียหายเอาผิดคดีกล่องสุ่มทิพย์ ซึ่งเจ้าตัวอ้างไม่มีเจตนาฉ้อโกง และตอนนี้แอนนาถูกคุมตัวในเรือนจำ และวันนี้ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน เพจโบกัสซุปตา คนสนิทของแอนนาก็ได้เผยว่าวันนี้โบกัสมาเยี่ยมแอนนา ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกเจ็ด เรื่องเล่าในวันที่มหาวรินทร์แอนนา วันนี้แอนนาขึ้นศาล เรามานั่งรอฟังคำตัดสิน ซึ่งอัปเดตล่าสุด นางไม่ขออุทธรณ์ รวมคดีที่ตัดสินแล้ว สิบ กว่าคดี ศาลจำคุกรวม หนึ่งร้อย กว่าปี ยินดีรับสภาพ ย้ำ ฝากขอโทษผู้เสียหาย และฝากบอกถึง เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ยังรักแอนนา ตอนนี้แอนนาน้ำหนักลง สิบ กิโล ชีวิตไม่ได้สุขสบาย ยินยอมรับกรรมในสิ่งที่เกิดขึ้น การใช้ชีวิตเริ่มปรับตัว แต่ซึมเศร้ายังคงต้องรักษาต่อไป ตอนนี้แอนนายังมีหลายสิบคดีที่ยังรอตัดสิน คาดว่าตัดสินรวมๆน่าจะพันปี ถ้ารวมทุกคดี ฝากบอกเพื่อนแอนนาทุกคน คิดถึงมากๆ แฮชแท็ก ถึงเพื่อนรักแอนนา